ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่มาลอน สิพาไปย่างออกกำลังกาย <laughs> เล่นบ่ได้ เจ็บเข่าเฒ่าแห้ง <laughs> อันนี้ก็เป็น <coughs> บรรยากาศค่ะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ คนอยู่ทางนี้เพิ่นก็สิบ่ค่อยออกมา ทางนอกปานใดเนาะเพิ่นก็สิอยู่เรือนไผเรือนมันพาลูกเต้าไปเฮ็ดกิจกรรมหม้องหั้นหม้องนี้ มื้อนี้ อากาศก็บ่ค่อย แดดปานใดค่ะบ่ค่อยดีปานใด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะมื้อนี้แต่ว่าก็ พออุ่นๆร้อนๆนี่ล่ะค่ะ ที่เห็นอยู่ทางข้างนี่สิเป็น ทางรถไฟฟ้าค่ะ แล่นเข้ามาในเมืองนี่จากในเมืองใหญ่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเมือง น้อยๆค่ะหม้องที่แม่มาลอนอยู่ แต่ว่าก็มีตึกสูงหลายแต่เขาเจ้าก็แบบว่า เฮ็ดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะบ่เกะกะ หม้องนี้ก็สิเป็นเซ็นทรุมค่ะ หม้องซื้อกับข้าวกับน้ำ เป็นศูนย์รวมหม้องอ่าคลินิก เป็นหมอเป็นหยังจั่งซี้นะค่ะ คลินิกหมอ แต่ละ อันหมอไปหมอ สูตินารีหมอทั่วไปจั่งซี้นะค่ะก็สิอยู่เทิงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์ก็สิเงียบแหน่จักหน่อยค่ะสิบ่มีคนอยู่ รถไฟฟ้าก็สิแล่นไกลนี่ล่ะค่ะเข้าไปในนี่ อยู่ทางในก็สิเป็น คือบอกที่ว่าไปล่ะค่ะเป็นร้านค้าขายของ <coughs> อันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลค่ะที่หม้องแม่มาลอนเฮ็ดงานอยู่ แต่ตอนนี้เขากำลังปิดซ่อมค่ะย้ายไปอยู่อีกหม้องหนึ่งปีหน้าปีในพู้นล่ะจั่งสิย้ายกลับคืนมา <coughs> ค่ะ เมืองที่ แม่มาลอนอยู่นี่ ส่วนมากมันสิเป็น ตึกสูงค่ะ เขาก็สิแยกออกเป็นส่วนส่วนไปแต่ว่าแผนเมืองเขาเจ้าหั้นดีมันบ่แออัดนะค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้ให้มันเป็นตาอยู่เนาะหม้อง มีสวนมีกกไม้หลาย รถก็บ่ได้แล่นพลุกพล่าน มื้อนี้อากาศค่อนข้างที่จะ ลมเนาะค่ะ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตก แต่ว่าก็สิบ่ทันตก ค่ะอันนี้กำลังย่างไป บ้าน ยูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะ <laughs> สิย่างไปเอิ้นเอาหมู่ ไปแล่นนำสิมีผู้อยู่เรือนบ่น้อ สิไปหาน้องขุนเดชค่ะ ไปหาแม่ขุนเดชกับน้องขุนเดชชวนกันไปย่าง คันเป็นมื้อปกติคนก็สิย่างพลุกพล่านแหน่เด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะ เพราะว่าจั่งใดล่ะ อยู่ประเทศเยอรมันนี่เราสิถ่ายรูปสุ่มสี่สุ่มห้าคันมีคนย่างกายกล้องเราจั่งซี้ คันเพิ่นรู้ว่าเราถ่ายเอาเพิ่นจั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้มีปัญหาได้ อันนี้ก็เป็นบ้านค่ะ ตุข้อยก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คนเยอรมันเพิ่นสิอยู่เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องสุด เออ น้อยคนดอกสิอยู่เป็นเรือนหลังใหญ่ใหญ่ เดินเรือนใหญ่ใหญ่จั่งซี้ อยู่นี่บ่ล่ะค่ะ ห้องก็บ่น้อยค่ะ ห้องก็กว้างใหญ่ ก็มีห้องนอนห้องหยังแยกเป็นสัดเป็นส่วน อั่น เป็นระเบียบเรียบร้อยดีค่ะ อันนี้ทางย่างไปหม้องเฮ็ดงานแม่มา มาลอนค่ะ ข้อยก็สิปั่นจักรยานนี่ล่ะค่ะ ไป ไปเฮ็ดงานซุมื้อข้อยก็ปั่นจักรยานไปนี่ล่ะ ใช้เวลาประมาณห้านาทีฮอดหม้องเฮ็ดงานล่ะ จาก อั่น ตึกที่ข้อยอยู่ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งสำหรับเด็กน้อยใหญ่ค่ะ โซนบ้านเป็นหลังโซนทาวน์เฮาส์ เรียนแม่มาลอนที่ย้ายมาอยู่นี่ค่ะ น้องขุนเดชก็มาเข้านี่ล่ะ เพราะว่าโรงเรียนที่ อ่า ว่างหั้นเพิ่นซ่อมอยู่บ่ทันได้แล้วค่ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็ลมค่ะ ก็สิย่างพาพี่พาน้องย่างไปหา ไปหาน้องขุนเดช สิไปชวน เป็นสนามเด็กเล่น อย่างที่บอกค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ คนก็สิ อยู่นี่ก็สิเงียบแหน่จักหน่อย เรือนไผเรือนมัน หม้องนี้เป็นทางย่างค่ะ อ้อมแอ้มไปนำหลังบ้านเขาเจ้าไปจั่งซี้นะค่ะ เด็กน้อยสิออกมาย่างมาปั่นจักรยานจั่งซี้มันก็บ่เป็นอันตราย เพราะว่ามันบ่ใกล้รถอีกหม้องหนึ่งค่ะ นี่คือเรือนชานบ้านช่องเขาเจ้า อ่า เมืองที่ข้อยอยู่นี่มัน เพิ่นเฮ็ดบ้านแบบบ่มีหลังคาค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ อันนี้เป็นเรือนเด้อค่ะ แต่บ่มีหลังคา ตอนนี้กำลังสิพาไปหาน้องขุนเดชเด้อค่ะเด้อ อันนี้ทางไปบ้านน้องขุน ขุนเดช <coughs> ว่าสิชวนเพิ่นไปย่าง อยู่เรือนบ่บุ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยค่ะว่าสิอยู่เรือนบ่ อันนี้คือโซนทางเรือนเพิ่นล่ะค่ะ ได้ยินเสียงแว่วๆได้ยินเสียงคนแว่วๆ เต้น เต้นดงๆอยู่ในกรง เต้นอยู่ในกรง <laughs> มันเห็นข่อยแล้ว <laughs> คุณประตูเปิดบ่ได้บ่นี่ ผักไว้กินเองอยู่สวน อืม ต้นหน่อไม้ฝรั่ง ต้นบรอกโคลี ต้นบรอกโคลีกำลังขึ้น เฮ็ดหยังนี่ หึ สวัสดีครับก่อนเร็ว
Räder dran.
Ein Kugel.
Meine Räder.
โอ้
Hört auf zu rennen.
อืม สวนผักปลูกผักสวนครัว น้องขุน ใส่ บักถั่วแหล่ก็มีว่าซั่นเพิ่นว่า เก็บแล้วบ่ใส่พอละ ร้อยบักถั่วแหล่อยู่สวนขุนเดช อืม อืมถั่วแหล่นั่น แซ่บบางที ต้นเดียวนะนี่ ต้นเดียวพี่น้อง เลยเต็มกระโปรงเลยต้นเดียวนี่แม่นบ่ อืม ปลูกไว้ต้นเดียว <laughs> แต่นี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 ่พุ่มมัน <laughs> พุ่มเดียวเลยเต็มค่ะพอละ อืม อันนี้ต้นบรอกโคลีค่ะ ผักกาด ผักสลัด ผักโหระพา เนี่ยค่ะผักสวนครัว ปลูกไว้กินเอง มะเขือเทศค่ะพี่น้องต้นบักใหญ่หน่วยกำลังออก อืม อันนี้คุณกระโดด คุณสวัสดีครับหน่อยลูก โอ้ย ไปเดินไหม ไปวิ่งไหม อืม ต้นมะขี้ตูด โอ้ย ต้นของคุณยังไงก็ต้นของแม่มาล่อนอยู่ แม่มาล่อนปลูกสามปีแล้วทอคืบนี่แหละ ผักกาดบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ฉีดยาค่ะ งามคักงามแน่
Hey, hört auf!
ผักซี่ เป็นสวนน้อยๆค่ะอยู่หลังบ้าน ปลูกไว้พอได้กินเนาะ สวนน้อยๆนี่แต่ว่างมว่าซั่น <laughs> สวนน้อยๆแต่ว่างมอยู่ว่าซั่น
Mom!
อืม อืม
Mami, my Gummibären!
บ่อึดกินนะนี่แต่ปลูกซ้ำนี่ก็กินอยู่ว่าซั่นแม่นบ่ อืม บ่ได้ยากนำสารเคมีค่ะ อืม
Nein,
ต้นบักพริกค่ะ <laughs> สุมุซิมิขึ้นเบิ่งเบิ่งต้นบักอันนี้ อันนี้มันบรอกโคลีแม่นบ่พร
บรอกโคลี
ป๊าดโถเบิ่งต้นบักบรอกโคลี ต้นบักใหญ่ สลัด สลัดหัว อืม อีค่ะ ไปสปริงให้ป้าดูสิ สปริงเลย การโซกโอเค อืม อืมโอ้ ป้าทีโถ โยนัดบิน ป้าด สปริงสปริงสปริง โดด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  อืม น้องคุณเล่นอัน จัมปิ้งอยู่หลังสวน เอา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  คน ทำวิ่งวิ่งด้วย โดดสูงสูง สูงกว่านั้นอีก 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 เออโว้ เก่ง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  โอ้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันกับพังสิ ปาดโถ อืม ไปปั่นจักรยานกับบารักไหม ไม่ไป เวียกลิกนี่ เอากระโดดแรงๆ เอ้ยบักหอยติดมานำใบสลัดเอาให้มาโยนัสเบิ่งกันนะเอ้ย <laughs> แต่เบิ่งไกลๆแล้วเฮ้ย ย้านบักหอยทาก บักหอยนี่มันมักกินผักค่ะ มันอยู่นำสวนศัตรูผักอยู่นี่ ปลูกผักไว้นำสวนก็สิมาลุย กลัวไหม กลัวไหมลูก อือฮึเอาขนมให้มันกินมันอยากกินไหมน่ะหืม <laughs> ไหน มัน มันอยู่ไหนละมันไปไหนแล้วลูกหืมไหนมันอยู่ไหน โอ้ยเอาขนมให้มันกินว่าซั้นบ่มันสิกินอยู่บ่ตัวหืม
Mama.
ย่านบักหอย <laughs> ลิงย่านบักหอย <laughs> ค่ะพี่น้องอันนี้ก็รีวิวสวนแม่ขุนเดชให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิพากันไปไสตอนนั้นเดี๋ยวติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าสิไปย่างหรือว่าสิไปกิน <laughs> มาเห็นผักเห็นหญ้าแล้วก็หิวข้าวเด้อบัดเออคันสิไปย่างต่อก็เดี๋ยวก็ติดตามกันไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ